ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอภูผาม่านวันที่ 25 ตุลาคม 68 ครับตอนนี้นี่เห็นเป็นรูครับรูบึกกึกครับบารักกักครับ ใหญ่มาก ตอนนี้อยู่ที่อำเภอภูผาม่านมี เขาลูกนี้เขาเรียกภูผาม่านครับ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเพชรบูรณ์นี่ครับดูตามผมมาเนี่ยแต่นั้นมีคนคอยเต็มเลยครับมีป้ายตรงนี้เป็นอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเลยไปก็อำเภอด่านซ้ายลมสักลมเก่าอะไรก็ไปเฮ้เลยครับผมก็เคยผ่านมาแต่ไม่เคยผ่านอำเภอนี้เลยครับมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวประมาณแผ่นดินตกเอ้ยไม่แผ่นดินตกพระอาทิตย์ตก เราจะเห็น ค้างคาวเป็นล้านล้านตัวครับ เข้ามา
ไม่ถึงไม่ถึง
เป็นล้านล้านตัวจริง
ไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> แล้วพอตอนเช้าปุ๊บ
ขี้โม้
ที่ภูผาม่านครับอำเภอภูผาม่านจังหวัด ขอนแก่นครับก็มีผู้คน วันนี้วันเสาร์นะครับที่ 25 ตุลาคม 68ครับประมาณเกือบ6 โมงเย็นครับพอมืดปุ๊บค้างคาวจะออก พอหากินกลางคืน นะครับตัวเดี๋ยวไปรอชมกันครับ ก็จะมีป้ายถ้ำค้างคาวอำเภอขอนแก่น อำเภอภูผาม่านขอนแก่นครับ คนก็มากันเต็มนะครับรถลาเยอะ รอชมกันครับ ตัวตู้เยอะพุ่งกด
เยอะอยู่แต่กำลังออกมาเนี่ยเป็นล้านๆตัวกำลังออกอยู่ตลอด
มันต้องออกใช่ ไอ้ดำๆ
ได้เห็นไหม
นี่ เห็นไหมครับนี่ค้างคาวใช่ค้างคาวเต็มเลยครับ มองเห็นไหมครับค้างคาวเต็มเลย โอ้สวยแล้วครับสวย
เดี๋ยวแม่รอดู มันจะมาเป็นใช่ไหม เห็นยัง ไม่ใช่ตาปากไม่ใช่ตาปาก เอาเป็นคลื่นเราเป็นคลื่น
มันน่า โอ้ โอ้ ยิ่งมืดยิ่งออกมาเยอะ เนาะดูเลย
มันเป็นสัตว์กลางคืนไง
มาจากช่องไหนช่องนี้ไหม
ช่องแคบมะละกา
มีอะไรมันออกหลายป่องเนาะ
มันเป็นถ้ำก็ไม่ได้เลย
โอ้ยิงเยอะมา
โอ้ยลูกฉันได้กินแล้ว
โอ้ โอ้
เสียงดัง บอกพ่อ ต้องแนวนอนต้องแนวนอน
แท้ครับ ครับ ดูค้างคาวครับนี่ครับเต็มเลยครับนี่อู้นครับของแท้ครับโอ้โหครับ เดี๋ยวพี่ก่อนเอาใหม่
เต็มเลย
ดูค้างคาวครับค้างคาวครับ อู้สวยมากครับค้างคาว
โอ้ยสัตว์กลางคืนไง
อู้
โอ้ย
สวยมากสวยมากสวยมาก ครับ
คนหาย
ภูค้างคาวครับกลางคืนที่ภูผาม่านครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้คืน 25 ตุลาคม68ครับตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆครับ6 โมงทุ่มกับประมาณนี้ครับ ค้างคาวออกเป็นล้านตัวทยอยออกถ้ามองไม่เพ่งไม่ดีจะไม่เห็นแต่ถ้ามองไกลๆจะเห็นเป็นถ่ายเป็นสายนะครับดูครับแต่ในมองไม่เห็นนะครับไปดูอีกที่นึงครับนู่นครับนะครับ
มาแล้ว
มองเห็นไหมครับมองเห็นครับสวยมาก
มาอีกแล้ว ออกรูนู้นซะวะ
มองเห็น นู่นออกรูใหญ่ครับนู่น
รูข้างบนนู่น
ครับ อู้เต็มข้างบนหัวเราเนี่ยอู้ มองเห็นไหมครับ
เห็นปะ
บนหัวเรานี่บนหัวเราเนี่ยบนหัวบนหัว
โอ้ แม่ดูแม่ดู
อู้เยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับ
ตื่นเต้นอยู่สาว
<laughs> อู้แต่มองกันนู่นเป็นแพครับนู่นเป็นครับนู่นเป็นแพเลยครับยังดำเลยครับ
ไม่ใช่เมฆดำเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มองเห็นข้างล่างเนี่ยเห็นไหมคลื่นเล็กๆอ่ะตัวมองเห็นเนี่ยเต็มเลยเต็มฟ้าเลยเนี่ยเนี่ยข้างบนหัวพ่อเนี่ย
ใช่นะ
บนหัวพ่อเนี่ยเต็มเลยนี่เต็มเลยตู้มองนี่ตู้อู้
นี่
อย่างมากเลยอู้ อย่างมากเลย ครับ ใครว่างๆก็มาชมครับคนจะมามากวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีของกินได้นะครับ ของแท้ของแท้ครับ อำเภอขอน